Signia Styletto มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่สามารถชาร์จใหม่ได้ใช้งานได้ยาวนาน สิบเก้า ชั่วโมง ระบบเสียงคุณภาพสูง เข้าไปที่ตั้งค่า การช่วยการเข้าถึง อุปกรณ์ช่วยฟัง เพื่อจับคู่บลูทูธกับเครื่องช่วยฟัง ผู้ใช้สามารถปรับเพิ่มเสียงหรือลดเสียงได้ ฟังสตรีมสดจากมือถือก็ได้เช่นกัน และยังมีแอปพลิเคชันเฉพาะรุ่นที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งการใช้งานง่ายๆ ในมือถือของคุณเอง และยังมีการนับก้าวเดิน กิจกรรมส่วนบุคคล ระยะเวลาการสวมใส่ และสถานะแบตเตอรี่ อีกทั้งผู้ใช้ยังสามารถเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติม เช่น แตะเพื่อรับสายหรือวางสายโทรศัพท์ รุ่นนี้สตรีมยาวนานถึง ห้า ชั่วโมง ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และยังสามารถคุยโทรศัพท์ได้โดยตรง ไอ พี หกสิบแปด ป้องกันน้ำและฝุ่นใช้งานอย่างไร้กังวล